ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ชนและผู้นำกลุ่มต่างๆในพื้นที่ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลัก การทรงงานในการสร้างจิตสำนึกจงรักภักดี ให้ยั่งยืนอยู่ในจิตใจกรกฎาคม 2555 ตามแนวทางและเขต41 อำเภอเมืองกำแพงเพชร ได้คัดเลือกกลุ่มเป้าหมายแยกเป็น2กลุ่ม และผู้นำกลุ่มต่างๆจาก อีก2อำเภออันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการท่อทองแดง
ครับท่านปลัดจังหวัดกำแพงเพชร ท่าน และเสริมสร้างความปรองดองประจำปี 2555 ขึ้น วัตถุประสงค์ของการจัดโครงการนี้นะครับ เขาก็คงจะมองคนต่างมีความคิดความเห็นความ <coughs> รักความสามัคคีความปรองดองนั้นในจังหวัดกำแพงเพชรผมคิด ที่ผ่านๆมาก็ มีการใช้ความรุนแรงกันใครจะสีขาวสีน้ำเงินสีอะไรก็แล้วแต่นะครับการก็ดีเนี่ยพวกเราก็ต่าง ลืมสีกันไปเลยนะครับแล้วก็มาช่วย
แถวที่สองมาเลย วันนี้ก็มา